นี่ครับ เดี๋ยวเผยพ้นสิเฮ็ดนี่เบิ่ง อันนี้คือแปรงขนกระต่ายครับนี่ถ้าช่างสีภาษาช่างสีเพิ่นเอิ้นแปรงขนกระต่ายครับเนี่ย แปรงขนกระต่าย อันนี้มันสิมีหลายปล่องอยู่2ปล่อง3ปล่อง4ปล่อง หรือบางทีก็ฮอด10ปล่อง12ปล่องครับสูงสุดอยู่ประมาณ12ปล่องอิหยังประมาณนั้นแหละส่วนมากนะที่เป็นแบบนั้น ครับแปรงขนกระต่ายเนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือว่ามันเป็นแปรงใหม่แล้วครับถ้าแปรงใหม่ถ้าเรามาทาเลยนี่ทาสีเลยอิหยังเลยก็ช่างพอมาทาสีเลยเนี่ยมันสิหลุดครับขนก็คือขนมันสิหลุดน่ะพอขนหลุดแล้วมันก็สิ แบบ ไปติดผนังนั้นผนังอิหยังเวลาเราทาสีมันก็สิบ่งามครับมันสิเป็นเส้นเป็นหยัง ก่อนเราสิเฮ็ดบางทีก็ แบบวิธีเร่งรัดมีนะครับหรือสิแบบว่าคล้ายว่าคันเราบ่อยากเฮ็ดหลุดเลยช่างส่วนมากสมัยเก่าเนาะเพิ่นก็สิเอาแบบว่าคล้ายว่า เอาแช่ชะแลกครับเอาแช่ชะแลกที่ข้นๆน่ะชะแลกไอ้ขาวอะแช่ชะแลกขาวครับ ที่น้ำข้นๆหรือสิแช่ไว้ประมาณจัก 2-3 มื้อ หลังจากนั้นก็หือแช่ไว้จักมื้อแล้วเอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นแล้วก็เอาของหนักๆครับมาทับ ขนนี่ไว้ครับทับเฉพาะส่วนขนนี่ไว้ครับ ทับขนเอาของหนักๆเอาปี๊บหยังหนักๆก็ได้ทับขนไว้ ทับไว้ประมาณจัก 2-3 มื้อหรือ 4-5 มื้อครับจั่งค่อยเอาออกมาแช่ชะแลกอีกทีนึงหรือเอามาแช่แอลกอฮอล์น่ะเอาออกมาแช่แอลกอฮอล์ก็คือล้างชะแลกออก มันก็สิแน่นครับ ใช้งานไปมันก็สิแน่นครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ง่ายๆแล้วครับเอากาวร้อน ก็คือกาวร้อนหยอดเลยกาวร้อนหยอดไหลเลยก็สิ ทนคือกันก็ใช้ได้คือกันครับแต่ว่าเว้าถึงว่าเรื่องมั่นคงคือสมัยแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิเอาชะแลกแช่ชะแลกแล้วก็เอาปี๊บทับหรือเอาหยังทับเอาของหนักทับไว้ครับ อันนี้เดี๋ยวพอพ้นสิมาเฮ็ดแบบเร่งด่วนให้เบิ่งก็คือ พอพ้นพอดีนี่กระดิ่งเรา ทาเรซินเราใส่เรซินอยู่เดี๋ยวพอพ้นเดี๋ยวเอาเรซินหยอดครับเอาเรซินหยอดไอ้เนี่ยหยอดแปรงเนี่ย เวลาก่อนเราสิหยอดเราจุ่มทินเนอร์ก่อนนะครับจุ่มทินเนอร์มันเปียกก่อนเพื่อสิบ่ให้มันแล่นครับก็เพื่อว่าสิบ่ให้เรซินนี่มันแล่นขึ้น ไปขนข้างบนครับ ถ้าเราบ่หยอดนี่เดี๋ยวเรซินมันแล่นขึ้นน่ะมันสิทำให้ขนนี่แข็งไปเบิดเลยมันสิใช้บ่ได้ครับ เดี๋ยวต้องเอาจุ่มทินเนอร์ให้มันเปียกก่อนบัดหลังจากนั้นเราก็เอาเรซินตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เอาเรซินหยอดครับ หยอดเพื่อสิให้ขนมันแน่นล่ะ บ่ให้มันหลุดน่ะพี่น้องเดี๋ยวไผพ้นสิเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบใด หรือว่าซั่นอีกวิธีหนึ่งก็คือเอากาวร้อนหยอดเลยครับ เอากาวร้อนไล่เลย เจ้าไผพ้นมาเดี๋ยว เอากาวร้อนหยอดสิเร็วกว่าเพราะว่า มันสิ แน่นแน่นไว้เดี๋ยวไฟพ้นจะเอากาวฮ้อนหย่อนเบิ่งพี่น้องอ่ะโอเค มาเบิ่ง นี่สิบ่เนี่ยอันนึงเอากาวฮ้อนอันนึงเอาเรซินเดี๋ยวไฟพ้นสิเฮ็ดเบิ่งทั้งสองอย่างเลย อันนึงเอากาวฮ้อนอันนึงเอาเรซินหยอด ว่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องโอเคกับการวิธีเฮ็ดแปรงให้มันทาได้ให้ขนบ่หลุดล่ะ วิธีง่ายๆครับทุกมื้อนี้วิธีง่ายๆนี่ แปรงขนกระต่ายครับเฮ็ดจังไดขนเขาสิบ่หลุดเดี๋ยวไหนสั่ง สิเฮ็ดให้เบิ่งสั่งคนสิเฮ็ดให้เบิ่งโอเค นี่ครับ อันนี้ทินเนอร์เด้อเนี่ยพี่น้องเอาแปรงเนี่ยลงไปจุ่มในทินเนอร์ก่อน จุ่มแล้วก็ฮีดออกครับ จุ่มแล้วก็ฮีดออก ฮีดออกให้มันสะเด็ดจังหน่อยล่ะเดี๋ยวฮีดออกดีๆพอพ้นบ่ได้ อันนี้เดี๋ยวฮีดออกพี่น้องนี่ไล่ๆลงขอบนี่ออก เดี๋ยวได้โทษด้วยพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อึ๊บตั้งกล้องก่อนพี่น้องเดี๋ยว อึ๊บโทษ นี่ครับ ฮีด เห็นบ่บุ นี่ครับ ฮีดที่เนื้อออกก่อนครับ นี่ครับถ้าบ่ติดบ่หยังอ่ะเวลาดึงออกเนี่ยครับเส้นอันนี้มันสิหลุดครับ ขนมันสิหลุดครับเนี่ยขนมันสิหลุดสิเวลาไปทาชิ้นงานมันสิบ่งามครับมันสิ นั่น นี่ ครับอีกหนึ่งปลายแปรงมันแตกสิมันทากันยากครับต้องให้ปลายแปรงมันเรียบๆทางที่ดีนะครับ นี่ครับเราไปพ้นเห็นเอง ปึ๊บปึ๊บ ฮีดออก ฮีดขนที่มันหลุดออกก่อนนะครับไล่ขนที่มันอันเนี้ยเสียออกก่อน ฮีดออกไปเลยบ่ต้องย่าน นี่ครับ ฮีดปื๊ดปื๊ด โชะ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  อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนหน่อยพี่น้อง เดี๋ยววางไว้นี่เพาะหน่อยครับเห็นป่ะเห็นนี่ครับหลังจากนั้นแล้วครับเนี่ยกาวฮ้อน หลังจากจุ่มทินเนอร์แล้วพอได้จุ่มทินเนอร์แล้วฮีดทินเนอร์ออกที่ผมเฮ็ดออกหนึ่งอ่ะรีดขนที่มันเนี่ย รีดขนมันเนี่ยที่มันเสียๆนี่ออกครับเนี่ยรีดออกเลย แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็กาวฮ้อนครับหยอดครับ ปึ๊บ หยอดให้ตั้งลงแล้วครับ หยอดให้ตั้งหัวมันลงนี่แบบนี้หยอดให้อ้อม ระวังมือน้ำครับพอกาวฮ้อนไม่ติด นี่ปึ๊บ ปึ๊บ หยอดมันแรงนะครับ ตั้งขึ้นทันทีเพื่อว่าบ่ให้กาวนี่มันไหลไปหาขนครับเขาก็ต้องตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เทกันให้มันหย่อนลงทีครับเนี่ย นี่ เพื่อมันซึมเข้าขนครับ นี่ครับ วิธีติดกาวฮ้อนแปรง หรือผู้ใดมีสูตรจังไดดีๆก็แนะนำได้เด้อครับอันนี้คือสูตรเร่งด่วนนี่ โอเคกับการหยอดขนเดี๋ยวไปพ้นที่เรียดให้เบิ่งว่ามันบ่ออก หลังจากนั้นก็สิเฮ็ดให้เบิ่งว่า มันแน่น นี่โอเคคือหยอดแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้ คือ นั่นบ่แล่นขึ้นแล้วเอาทินเนอร์มันก็อยู่ทินเนอร์มันมีทินเนอร์อยู่กาวมันสิบ่แล่นครับนี่คือเรียบร้อยหยอดแล้ว นี่ครับแข็งเป๊กเลยนี่คอมันสิแข็งเลย นี่ครับโอเค นี่คือเรียบร้อยแล้ว กับการหยอด กาวฮ้อนใส่กับแปรงครับไปเลยเวลาเขาจะเอาไปใส่แปรงครับถ้าเอาซื้อมาแล้วใส่เลยถ้าเขาบ่เฮ็ดจังซี่ขนเนี่ยครับขนมันหลายขนมันสิออกมันไปติดชิ้นงานมันสิบ่งามครับนี่ นี่คือเรียบร้อย กับการเอากาวฮ้อนหยอดขนแปรงครับหลังจากนั้นเขาก็เอาไปทาเลยเนี่ย นี่คือสูตรเร่งรัดครับ เร่งด่วน ง่ายๆนี่คือง่ายๆเลย โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเรซินนะครับเอาเรซินหยอด ผสมเรซินนิดนึงครับ เอาน้อยหนึ่ง เอาเนื้อเรซินใส่แล้วก็เอาน้ำยาครับ น้ำยาไม่ต้องใส่หลายนะครับเพราะเนื้อมันนิดเดียวเอากาเอานิดเดียวอ่ะ นี่พอ น้อยเดียวครับ หลังจากนั้นก็เอา ไม้คนเรซินหน่อยนี่ นี่ครับ หลังจากคนเรซินแล้ว นี่แปรงนี่คือเขาจุ่มที่เนื้อแล้วมาพี่น้องจุ่มที่เนื้อแล้วบัดนี้หลังจากนั้นเขาก็เอาเรซินเนี่ยครับ หยอดครับเรซินที่เขาผสมนี่หยอดเลยไหลเลยครับนี่ ให้หงายแปรงขึ้นแล้วครับ นี่ ค่อยๆเดี๋ยวให้เบิ้งนี่ครับ ไหลลงจังสี่เลย ไหลลงในช่องนี่ครับนี่ ค่อยๆให้น้ำเรซินเนี่ยมัน ไหลนี่ครับประมาณนี้เนี่ยใหญ่มันไหลขึ้นแล้วครับใจไหลขึ้นทั้งขนแปรงพอถ้าไหลขึ้นทั้งขนแปรงแปรงที่แข็งบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ อ๋อ ค่อยๆนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปเองครับ ที่เขาเอาทินเนอร์ชุบไว้เพราะว่าบ่อยากให้เรซินมันไหลขึ้นนะครับ ถ้ามันไหลขึ้นมันสิแข็งไปเบิดได้เลยมันสิใส่บ่ได้พี่น้องนี่ การหยอดเรซินที่ว่าใส่ขนแปรง เรซินนี่ก็แข็งแบบยูริเทนหน่อยพี่น้อง แต่เรซินมันแข็งเร็วกว่า มันเป็นไฟเบอร์นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้ก็รอให้เรซินแห้งบัดเนี่ย รอให้เรซินแห้งแล้วก็ใส่ได้เลยบัดนี้พี่น้องพอเรซินนี่แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว นี่ พอพ้นหยอด ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเรซินก็จะเข้ากับขนแปรงละ นี่ รับประกัน ดีครับนี่ สูตรเร่งรัดกับการวิธีเฮ็ดขนแปรงบ่ให้หล่นครับกับแปรงซื้อมาใหม่ เฮ็ดจังซี่พี่น้องก็ได้คือกันหรือผู้ใดมีวิธีดีก็สามารถแนะนำมาได้ครับเบิ่งในคลิปแล้วผู้ใดมีวิธีใดที่เร็วกว่านี้หรือดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำเข้ามาในคลิปได้กับการเฮ็ดจังไดบ่ให้ขนแปรงมันหล่นกับซื้อแปรงมาใหม่ก่อนสิใช้งานครับ เพราะว่าถ้าเอาแปรงใหม่ไปใช้งานเลยนี่มันก็ขนหล่นพี่น้อง นี่ครับกับวิธีง่ายๆโอเค พอได้ละคิดว่า เดี๋ยววันนึงเดี๋ยวทุกคนที่ว่าเอาไปพ้นคือว่าเรซินอย่างอื่นบ่ได้บ่ฮะจะบ่มีเรซินว่าไอ้เรซินนี่ที่ผมได้เอาเรซินหยอดเลยก็เพราะว่าอยู่นี่เฮ็ดงานที่ว่ามีเรซินนะครับเพราะว่าเฮ็ดเครื่องเสียงรถนี่ มีเรซินนี่ผมเอามาทาเรซินก็เลยเอาเรซินหยอดแปรงครับแต่อันนี้ผมเอากาวฮ้อนเด้อผู้ใดบ่มีเรซินก็เอากาวฮ้อนก็ได้ครับ นี่ครับเอากาวฮ้อนหยอดเอาเลยง่ายๆก็ได้แบบแรกเนี่ยผมเอากาวฮ้อนหยอดครับนี่ก็ใส่ได้แล้วส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วครับเนี่ย วิธีเฮ็ดคืออย่างผมบอกแหละจุ่มทินเนอร์ก่อนแล้วจั่งค่อยเอากาวฮ้อนมาหยอดครับตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เอากาวฮ้อนหยอดลงครับ กับกาวการวิธีหยอดกาวฮ้อนครับ นี่เรียบร้อย แปรงสิบ่ได้ขนหลุดครับสำหรับแปรงขนกระต่ายครับ อันนั้นผมหยอดเรซินไว้ คันแห้งเดี๋ยวแห้งแล้วก็ใส่ได้